สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ใครคนนั้นคนที่อยู่ในใจคุณในวันที่ขาดคุณไป เขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และหมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ ใครคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ ในวันที่เขาขาดคุณไปเขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้ ไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟ คุณเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แรง คุณเป็นคนที่คิดและวิเคราะห์ได้ด้วยตัวของคุณเอง มันเหมือนทุกเรื่องราวเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว เราไม่อยากเจอพลังงานเก่าๆ เราไม่อยากเจอพลังงานเดิมๆ สิ่งซ้ำๆ สิ่งเดิมๆ มีคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ในค่ำคืนนี้ หรือในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาคิดการกลับมาทบทวน กลับมาชั่งใจในตัวของคุณเองครับ เป็นพลังงานไพ่ Devil Devil คือพลังงานไพ่ความคลั่งไคล้ ความคลั่งรัก มีคนที่คลั่งรักคุณหนักมาก มีคนที่โหยหาคุณ หรือมีคนที่กำลังแอบคิดถึงคุณอยู่ในค่ำคืนนี้ เขาอยากบอกความรู้สึกไปถึงคุณว่าเขาห่วงคุณมาก เขาแคร์คุณมาก เขาอยากกลับไปหาคุณอีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่กำลังเจ็บปวดในวันที่เขากลับมารู้ใจตัวเองว่าเขารักและเขาแคร์คุณนะ มีพลังงานไพ่ The Hermit นะครับ ชาวกันย์ลัคนากันย์ การกลับมาอยู่ในที่เดิมของเรา หรือการที่กลับมาดูถึงสถานการณ์ หรือมีพลังงานไพ่ค่ำคืนนี้เราก็เป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงเขาอยู่ เหมือนต่างฝ่ายต่างคิดถึง เหมือนต่างฝ่ายต่างโหยหาซึ่งกันและกัน วันเก่าๆความทรงจำดีๆ มันมีเรื่องราวดีๆ ในชีวิตระหว่างคุณกับเขาอยู่ มีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษ ธาตุไฟคนที่เกื้อกูล คนที่เกื้อหนุน คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่เอาใจใส่คอยดูแล คอยเกื้อกูล คอย support คอยสนับสนุนเขาในวันนั้น คุณเป็นคนที่ห่วงใยด้วยหัวใจ The Emperor นี่คือคนที่พร้อมที่จะปกป้องครอบครัวดูแลครอบครัวเอาใจใส่ครอบครัวเป็นพลังงานไพ่ความเป็นผู้นำในตัวเองสูง มีพลังงานไพ่ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน ห้วงแห่งความรัก การพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกัน มันเหมือนโชคชะตาพรหมลิขิตนำพาแห่งรักให้เราได้มาพบเจอกัน มีคนที่อยากกลับมาเป็นเหมือนดังวันที่เราเคยรักวันที่เราเคยแคร์ มันเหมือนมีความรู้สึกซึ่งกันและกันอยู่นะ มีพลังงานไพ่แปดดาบ ความอึดอัดความไม่สบายใจ สำหรับบางท่านมีเรื่องราวที่ไม่สบายใจในความรู้สึกของเรา ในสิ่งที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำให้ความรู้สึกของเราต้องเจ็บปวด มีพลังงานให้ความเจ้าชู้ความหลอกลวงความไม่จริงใจ หรือมีคนที่เคยหลงไปในชั่ววูบในชั่วครั้งในชั่วคราว ในวันที่เขากลับมามีสติ ในวันที่เขากลับมาตื่นรู้คุณคือคนที่สำคัญที่สุดในความรู้สึกของเขามีพลังงานไพ่ King of Pentacles เป็นพลังงานไพ่คนที่รักใครยากคุณได้รักแล้ว คุณพร้อมที่จะ support พร้อมเกื้อกูล พร้อมเกื้อหนุนคนที่รัก คนที่ห่วงใยและแคร์ใจนะ มันเหมือนกับการที่เราเคยดูแลในเรื่องการเงินเสื้อผ้าหน้าผมแก่เขา ดูแลทุกๆอย่างความทุ่มเทของเราเราออกมาจากด้วยความรู้สึกและหัวใจของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ Four of Cups ความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจ ไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไป มันมีอารมณ์และความรู้สึกที่ขัดแย้งกันบ้าง ความไม่เข้าใจกันบ้าง ความเห็นไม่ลงรอยกันบ้าง แต่ในตอนนี้มีคนที่กำลังไม่ได้ดั่งใจกับตัวของเขาเองว่าทำไมในวันนั้นเขาถึงพลาดผิดพลั้งไป เพราะเขาหลงใช้อารมณ์เหนือกว่าความรู้สึกเหนือกว่าเหตุผลเหนือกว่าจิตใต้สำนึกเหนือกว่าสามัญสำนึกของเขานะมีพลังงานไพ่ใน Five of Wands นะครับเป็นพลังงานไพ่ห้าไม้เท้าห้าไม้เท้านี่คือพลังงานไพ่ความขัดแย้งความไม่เข้าใจ มันเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังแก้ไขปัญหาที่ขัดแย้งซึ่งกันและกันอยู่นะ ในตอนนี้มันเหมือนความรู้สึกที่คุณเคยปกป้องในตัวของเขา คุณรักใครแล้ว คุณพร้อมที่จะปกป้อง คุณพร้อมที่จะแคร์ใจ คุณจะไม่ให้ใครมาทำร้ายความรู้สึกของคนที่รักของคนที่ห่วงใยของคนที่เราดูแลในหัวใจของเรา มีพลังงานไพ่ Two of Cups นะครับ เป็นพลังงานไพ่ความรักความห่วงใย การมองตาและรู้ใจความรักคือการให้ความรักคือการผูกพัน ความรักไม่ใช่การครอบครองและบังคับจิตใจ ความรักคือการออกมาจากความรู้สึกสองคนที่เข้าใจสองคนที่แคร์ใจ คนที่รักคนที่แคร์เขาห่วงใยกับคนที่รักคนที่แคร์เขาจะไม่ให้ใครมาทำร้าย หรือเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจของคนที่รักเขาจะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเขาจะทำให้คนที่รักคนที่แคร์ของเขาต้องเจ็บปวดหรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่ The Last Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรม กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้น มีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาสุขมาเศร้ามาสมหวัง มาพัดภาค มีคนที่ไม่อยากพากรักคุณอีกแล้ว เขาไม่อยากพากรักคุณด้วยความเจ็บปวด เขาอยากพากรักคุณด้วยความผูกพัน เขาอยากพบเจอกับคุณในทุกๆชาติไปหรืออดีตที่ผ่านมา คุณกับเขาเคยพบเจอกันมาก่อนแล้ว มีผลแห่งการกระทำร่วมกันนะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้กำลังรู้ว่าใครคือความรักที่แท้จริง ใครคือคนที่เป็นรักแท้ สำหรับเขาในตอนนี้อยู่นะอะขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าในตัวตนในตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะ มีไพ่ของ The Tower นะครับ การจับได้การโป๊แตก ความรู้สึกที่ผ่านมา เขาทำให้ความรู้สึกของคุณไม่ได้เชื่อมั่น ไม่ได้เชื่อใจเขาเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่สิ่งที่แตกหักพังไป เขาคิดนะว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย เขาเป็นฝ่ายที่ทำผิดทำให้คุณเสียใจไว้เยอะ เขารู้สึกผิดและเขารู้สึกสำนึกผิด มีพลังงานไพ่คนที่เกิดวันอังคารได้หนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดี โชคดีในวันนั้นที่เขาทำให้โชคดีที่สุด ต้องหลุดมือออกไปสิ่งดีๆที่เขาไม่เคยไขว่คว้าในวันนั้น ในวันที่ดีขนาดไหนที่ในวันนั้นเขาได้อยู่กับคนที่รักเขาและเขาก็รักคนที่เขารักและคนที่เขาแคร์ ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ในวันที่เขาทำผิดไป เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่พลาดโอกาสที่ได้อยู่กับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่สิบถ้วยความเติมเต็มความอบอุ่นความเป็นครอบเป็นครัว ในวันที่เขาไม่เหลือใคร ในวันที่เขาไม่มีใคร ในวันที่เขากำลังนั่งคิดนั่งทบทวนตกตะกอนแห่งความคิดในตอนนี้ของเขา เขากำลังตกผลึกแห่งความคิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่ห่วงใยเขาแคร์ความรู้สึกแคร์จิตใจ คนที่เคยช่วยเหลือคนที่เคยห่วงใยคนที่ดูแลกัน และกันในยามทุกข์ในยามเศร้าในยามสุขเราก็จะสุขไปด้วยกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ เก้าถ้วยนะ หรือตอนนี้เขาพบเจอกับคนที่ไม่ได้แคร์กับเขา หรือคนที่ไม่ได้ให้สถานะ และคนที่ไม่จริงใจกับเขา หรือหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขา หรือตอนนี้เขากำลังกลับมา ถือหัวใจของคุณ หรือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังมองภาพคุณมองรูปคุณอยู่ในตอนนี้ มีพลังงานไพ่การแอบมองคุณอยู่ห่างๆในเรื่องราวของเขาตอนนี้ไม่มีคุณในความรู้สึกอีกแล้ว ในสิ่งที่ห่างไกลกัน ในวันที่ห่างไกลกลับมาเห็นค่าในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งดีๆ มีคนที่เฝ้ามอง มีคนที่รอคอย เวลารอคอยจังหวะ รอคอยโอกาสที่ได้พบเจอคุณ เขากำลังกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุย หรือมีพลังงานไพ่เขาจะถือโลกทั้งใบนี้ไว้ที่คุณเพียงคนเดียว เขาจะหยุดเวลาไว้ในทุกๆเรื่องในทุกการกระทำ เขายามลังส่งข้อความไปง้อคุณอยากให้คุณเปิดอ่านข้อความ เขาอยากรู้ใจคุณ ว่าคุณยังรักว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ไหม Two of Cups ความรักความห่วงใยมีพลังงานไพ่ความอบอุ่น ความเติมเต็ม คุณคือความอบอุ่นและความเติมเต็ม คุณคือหัวใจที่เขาขาดหายไป ความรู้สึกที่เคยมองตารักแรกพบในวันนั้น เขายังจำวันที่เราเคยพบวันที่เราเคยอยู่ร่วมกันวันที่เราดูแลกัน มีพลังงานไพ่ Page of Pentacles นะ มีพลังงานไพ่ The Magician The Magician เป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นการวนกลับการหวนคืน หรือกับสิ่งที่ผ่านมาเขาไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมา แล้วมีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจ ในความคิดของเขา ตอนนี้เขารู้ใจแล้วว่าใจของเขามีคุณเพียงคนเดียวนะ มีพลังงานไพ่ความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นความรู้สึกที่แรง เขากำลังส่งสัญญาณและส่งความรู้สึกไปหาคุณในค่ำคืนนี้ ให้คุณรับรู้ในความรู้สึก ให้คุณรับรู้ในหัวใจของเขา เขาอยากเริ่มต้นกับคุณ คุณคือสายน้ำที่ชโลมในหัวใจ คุณคือความเปี่ยมล้น คุณคือความเปี่ยมล้นที่เขาขาดหายไปนะ มีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจน เขายอมรับผิด เขายอมรับความจริง เขายอมรับความเป็นไป กับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณนะ เขาขาดคุณไม่ได้ มีคนที่คลั่งรักคุณหนักมากในตอนนี้ เขาเหมือนเหมือนมีโซ่พันธนาการที่คล้องคอคุณไว้อยู่กับเขา มันเหมือนความเชื่อมโยงแห่งความรู้สึกที่ตอนนี้เขากำลังแอบหึงกำลังแอบหวงคุณหนักมาก มันเหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้เขาขาดคุณไม่ได้ ในในวันที่เขากลับมาเขาจะแคร์ใจคุณ เขาจะดูแลคุณ เขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อคุณนะ มีไพ่ของการแอบมอง การแอบสืบ การแอบส่อง มีไพ่ของการทักทาย ในตอนนี้มีคนที่กำลังมองคุณอยู่ห่างๆนะครับ เป็นพลังงานไพ่การวนกลับการหวนคืนความใจเด็ดของคุณ Queen of Swords ตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก่อนอาจจะเป็นฝ่ายเราที่เคยให้อภัยและเคยให้โอกาส แต่โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า ไม่ใช่มีไว้ให้คนแก้ตัวไปวันๆ มีไว้ให้คนที่ดูแลใจของคนที่รักของคนที่แคร์ หรือตอนนี้เขากลัวคุณไม่ให้โอกาส กลัวคุณไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำลงไปนะ ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึกและหัวใจของคุณว่าคุณยังพร้อมให้อภัยกับคนที่เคยทำไม่ดีไว้กับคุณอยู่หรือเปล่านะ มันเหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้เขากำลัง คิดถึงและกำลังโหยหา คิดถึงวันดีๆ คิดถึงวันเก่าๆ คิดถึงวันที่คุณกับเขาอยู่ร่วมกันนะ เขาอยากเคลียร์ใจ และมีคนที่อยากพูดคำว่าเขารักคุณก่อนที่ทุกอย่างจะสายไป เขาอยากให้คุณได้ยินเสียงแห่งความรู้สึกที่มันก้องอยู่ในหัวใจของเขาในก้องอยู่ในความคิดของเขา คุณอ่านความคิดของเขาได้ คุณอ่านความรู้สึกของเขาได้ ต่างฝ่ายต่างอ่านความรู้สึกและอ่านความคิดซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานไพ่ The Last Judgment นี่คือพลังงานไพ่ความผูกมัด ความพัฒนาการคู่สัญญาคู่คนที่คุ้นเคย คู่คนที่รู้ใจคนเก่ากลับมาเป็นคนใหม่ที่รู้ใจคุณนะ มันเหมือนกับความรู้สึกที่ได้กลับมาเป็นความมั่นคงและการเล่าเรื่องทั้งอนาคตทั้งความหวังทั้งความฝัน ทั้งสิ่งที่จะต้องตั้งใจ ทั้งสิ่งที่จะต้องลงมือทำ Eight of Cups ขอโอกาสให้กับเขาได้เข้าไปในหัวใจและในความรู้สึกของคุณนะ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเดินทางไปพบเดินทางไปเจอ ไปพูดคุยกับคุณไปเคลียร์ใจกับคุณ Knight of Cups คือกัลยาณมิตรคนที่ช่วยเหลือกันในยามสุขในยามทุกข์ในยามเศร้าในยามเสียใจในยามลำบากเราจะอยู่ด้วยกันในการแก้ไขปัญหาและความรู้สึกไปด้วยกัน ความรู้สึกในตอนนี้ของเขามีคุณอยู่เพียงในหัวใจ ของเขาเพียงคนเดียว ในตอนนี้เขาเอาคุณออกจากความคิดและเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้ เพราะมีไพ่ของ Devil คือพลังงานไพ่ความพัฒนาการระหว่างคุณกับเขาอยู่นะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้ เขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในข้อความของเขานะครับ มีไพ่ของ Two of Swords ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัด เขากำลังพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ ความรู้สึกรักความรู้สึกยิ่งแคร์คุณยิ่งมากกว่าเดิมนะ มันเป็นความรู้สึกของเขาในตอนนี้ที่เขากำลังสำนึกผิดในสิ่งที่เขากระทำลงไป การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนนั้นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เขาจะใช้การกระทำเพื่อพิสูจน์แห่งรักที่เขามีให้กับคุณนะ แม้ว่ายากลำบากขนาดไหน แม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาแบกไว้ เขาจะหาทุกสิ่งทุกอย่างมาให้กับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Pentacles นะ เป็นไพ่แห่งการไขว่คว้า การที่เหมือนโชคดีๆ ที่กำลังห่างเข้าไป ในวันที่เขา ไม่เห็นค่าในสิ่งดีๆ ตอนนี้เขากำลังเห็นค่าในตัวของคุณเขาจะไขว่คว้าสิ่งที่ดีที่สุด และสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาในตอนนี้เขารู้แล้วว่าใครคือคนที่เป็นความรัก ว่าใครคือคนที่เป็นคนที่ดูแลนะ มีพลังงานไพ่ Four of Wands Four of Wands นี่คือไพ่ของการที่มีความอบอุ่นไปด้วยกัน มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ เสียงของคุณยังก้องอยู่ในความคิดยังก้องอยู่ในความรู้สึก ในสิ่งที่เราเคยพูดคุยซึ่งกันและกัน ในสิ่งที่เราเคยเล่าให้แก่กันและกันฟังนะ คุณยังอยู่ในความฝันและในความหวังของเขา เขาฝันถึงคุณ เขาคิดถึงคุณ คุณอยู่ในความฝัน เขาอยากให้ความฝันที่มีคุณ นี้เป็นความเป็นจริงที่มีคุณอยู่เคียงข้างเขา เคียงคู่เขาในทุกๆวันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกิน ในวันที่ไม่มีคุณไม่รู้ว่าจะเดินไปในทิศทางไหน ไม่รู้ว่าจะเดินไปในเส้นทางไหน คุณคือแรงผลักดันที่ทำให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไป ก้าวเดินไปด้วยกัน อีกครั้งหนึ่งได้ไหมนะ มีพลังงานไพ่ใน The Emperor นะครับ เป็นพลังงานไพ่ชาวเมษธาตุไฟนะ เป็นพลังงานไพ่การที่คนที่มีอีโก้หรือคนที่ฟอร์มเยอะคนที่ฟอร์มมาก คนที่ลดอีโก้กลับมาง้อคุณนะ คนที่ปากแข็งแต่ใจของเขาอยู่ที่คุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Moon The Moon ความคิดถึงความโหยหา หรือมีคนที่กำลังฝากความคิดถึงไปหาคุณ ฝากเดือนและดาว ฝากคำขอโทษไปหาคุณ ฝากความรู้สึก ฝากหัวใจ ฝากความรู้สึกแห่งรักไปหาคุณนะมีพลังงานไพ่ Ten of Pentacles มีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์แสงดาวแห่งศรัทธาความโดดเดี่ยวจักรวาลแห่งนี้กว้างใหญ่เหลือเกินดาวนับล้านล้านดวงความรู้สึกนับล้านล้านความรู้สึกในตอนนี้ของเขาหัวใจของเขาคุณคือแสงดาวคุณคือความศรัทธาเขาจะให้คุณศรัทธาในตัวของเขาเขาจะเห็นในความรู้สึกเขาจะให้คุณเห็นในหัวใจและคุณเห็นในความรู้สึกของเขา Wheel of Fortune กงล้อแห่งวันเวลาวันเวลาที่หมุนเปลี่ยนเวียนไปทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามห้วงกาลเวลาในอดีตที่ผ่านมามีคนที่หมดรักมีคนที่หมดใจมีคนที่กลับมาในวันที่เป็นปัจจุบันเขารักคุณเขาแคร์คุณเขาจะอยู่กับคุณในทุกๆวันและเขาจะสร้างวันเวลาที่เป็นปัจจุบันให้เป็นความทรงจำแห่งอนาคตที่ในวันอนาคตที่เราไปถึงวันนั้นและวันอดีตที่เราได้มาพูดคุยซึ่งกันและกันนะครับสิ่งดีๆโชคดีสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆมีพลังงานไพ่ Two of Wands เป็นไพ่ของการมองไปข้างหน้าในวันนี้มันเหมือนกับความเงียบเหงาทุกสิ่งทุกอย่างมันช่างเงียบเหงาเหลือเกินในวันที่ไม่มีคุณนะมีพลังงานไพ่ The Chariot นะครับเป็นพลังงานไพ่กรกฎลัคนากรกฎการเดินทางการเดินทางไปพบการเดินทางไปเจอมีคนที่รอคอยการพบเจอและการพบเจอนี้เขาจะพูดความรู้สึกและเขาจะพูดว่าเขายังรักเขายังแคร์เขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วนะมีพลังงานไพ่ King of Swords เป็นพลังงานไพ่ความเด็ดเดี่ยวความพยายามความเป็นผู้นำคนคนนี้อาจเป็นฝ่ายเขาที่เหมือนคนที่พร้อมที่จะปกป้องกับคนที่รักและจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักนะมีพลังงานไพ่แปดเหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hanged Man The Hanged Man นี่คือความทุกข์ความเศร้าความเสียใจเขาเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้มันเหมือนทุกเรื่องราวเนี่ยมันเป็นฝ่ายเขาที่ผิดเขายังมีเรื่องราวค้างคาใจที่ยังไม่ได้ชดเชยที่ยังไม่ได้ชดใช้ให้กับคุณนะมีพลังงานไพ่ The Sun นะครับเป็นพลังงานไพ่ความอบอุ่นเขาอยากเห็นรอยยิ้มเขาอยากเห็นแววตาเขาอยากเห็นเห็นหน้าคุณอีกครั้งหนึ่งนะคุณคือไออุ่นแห่งรักแห่งความรู้สึก Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆคนเก่าๆคนเดิมๆของคุณกำลังหวนกลับหวนคืนหรือเขากำลังอยู่ในสถานที่เก่าๆสถานที่เดิมๆสิ่งเดิมๆที่คุ้นเคยสิ่งที่เป็นสิ่งของที่คุณกับเขาแลกแทนใจด้วยกันไว้คุณกับเขายังรักกันอยู่เขายังรักคุณมากเขายังแคร์คุณมากคุณคือความอบอุ่นที่เขา จะ ไม่จากคุณไปไหนอีกแล้วนะในความรู้สึกตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังใช้เวลาร่วมกับคุณเขาอยากชดเชยวันที่ขาดหายเวลาที่ขาดไปขอโอกาสให้กับเขาได้พิสูจน์ตัวของเขาเองด้วยการกระทำด้วยสิ่งที่เขาจะพูดออกมาจากจิตใจที่แท้จริงความคิดคำพูดตรงกับการกระทำความคิดตรงกับความรู้สึกและความรู้สึกที่พูดออกมาตรงกับหัวใจนะครับขอดูพลังงานไพ่ในสรุป และแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับไพ่จะสรุปและแนะนำให้กับคุณยังไงนะมีพลังงานไพ่ในเจ็ดดาบนะคนที่ปกปิดคนที่ซ่อนเร้นคนที่ปิดบังความลับกำลังที่จะเปิดเผยแต่คุณกำลังรู้ทุกเรื่องของเขาในตอนนี้เขาอาจเป็นฝ่ายที่ปกปิดในความรู้สึกที่แคร์คุณที่รักคุณหรือเขากำลังชดใช้กรรมและการกระทำของเขาค่อยรู้ว่าใครเป็นรักแท้ใครเป็นคนที่ดีที่สุดในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ในเจ็ดไม้เท้าการมีกำแพงการปิดกั้นกำแพงของคุณเขาจะทลายกำแพงทุกสิ่งทุกๆอย่างลงลงไปนะหรือการที่เรากลับมาปกป้องในสิทธิในตัวของเราเองการกลับมาดูแลตัวเองการกลับมาเอาใจใส่ตัวเองความเด็ดเดี่ยวของคุณความใจเด็ดของคุณคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับเรื่องราวอะไรไม่ได้คุณเป็นคนที่ เผชิญหน้าทุกปัญหาและแก้ไขทุกปัญหาในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในแปดเหรียญนะแปดเหรียญคือสิ่งที่เราตั้งใจเพื่ออนาคตในวันเนี้ยจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของเราในสิ่งที่เราตั้งใจในสิ่งที่เราอยากมีในสิ่งที่เราอยากเป็นในสิ่งที่เราอยากได้นะมีพลังงานไพ่ในวันที่คุณถอยห่างในวันที่คุณเดินจากในค่ำคืนที่โดดเดี่ยวในค่ำคืนที่เดียวดายในวันนี้เราอาจเป็นฝ่ายที่อยู่ได้แต่เขาอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณนะมีคนที่กลับมาสัญญากับคุณไว้เขาอยากสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้มันเหมือนกับความยุติธรรมความเท่าเทียม กฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอความรู้สึกในตอนนี้ของเขาคิดถึงคำมั่นคำสัญญาที่เคยให้ไว้คนที่เคยผิดคำมั่นและคำสัญญาเขาอยากขอโทษในวันนั้นนะมีพลังงานไพ่ The Chariot นะครับเป็นพลังงานไพ่ห้าไม้เท้าปัญหาเขาอยากเดินร่วมกับคุณในทุกเส้นทางเดินเขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวเขาอยากมีคุณในทุก story ของเขาเรื่องราวตอนนี้เขาอยากมีคุณนะมีพลังงานไพ่ The World นะครับการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันความรักคือการเริ่มต้นใช้ชีวิตใช้เวลาใช้สิ่งต่างๆร่วมกันและการไว้ใจและการเชื่อใจและการเชื่อมั่นเป็นพลังงานไพ่ Judgment คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดนะมีพลังงานไพ่สิบเหรียญนะครับคุณคือครอบครัว คุณคือความมั่นคงคุณคือการความห่วงใยของเขามีพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะเป็นไพ่แห่งการที่เขากำลังอธิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณให้อภัยให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งมีคนที่ง้อคุณมีคนที่จะตามตื้อคุณมีคนที่จะล้างล้างคุณไว้นะมีพลังงานไพ่การตื่นรู้ของเขาเขารู้แล้วเขากลับมามีสติคุณคือคนที่ เขาอยากเดินร่วมในเส้นทางเดินความรู้สึกที่คุณกับเขายังรักกันอยู่เขาอยากบอกคุณว่าเขารักคุณและเขาแคร์คุณมากนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ